ท่ามกลางความตื่นตัวในการแก้ปัญหาโลกร้อนของหลายประเทศทั่วโลก เวียดนามกำลังพยายามลดก๊าซเรือนกระจกจากนาข้าวนะครับ ติดตามประเด็นนี้ใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสุภพลาว
ASEAN Connect วันนี้นะคะเราจะไปที่ประเทศเวียดนามค่ะ เกษตรกรในเวียดนามนะคะก็มีการเข้าโครงการที่จะช่วยลดโลกร้อนนะคะ เกี่ยวกับการปลูกข้าวอย่างไรนะคะ เพราะว่าการปลูกข้าวเนี่ยก็มีการผลิตก๊าซมีเทนด้วย ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดหนึ่งนะคะ นอกจากนี้หลังฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยชาวนาส่วนใหญ่ก็ยังเผาฟางข้าวกลายเป็นมลพิษทางอากาศอีกด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เลยมีความพยายามจากหลายภาคส่วนนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกรค่ะ นอกจากมลพิษทางอากาศจากการเผาฟางแล้วนะคะ ก๊าซเรือนกระจกจากนาข้าวก็เป็นอีกประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์แสดงความเห็นว่าไม่ควรละเลยค่ะ ข้าวถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวการปล่อยก๊าซมีเทน นับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซมีเทนที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นก๊าซที่เก็บกักความร้อนเอาไว้พอๆกับคาร์บอนไดออกไซด์เลยทีเดียว หนึ่งในตัวการสร้างผลิตก๊าซมีเทนในนาข้าวก็คือแบคทีเรียที่อยู่ในนาข้าวที่มีน้ำท่วมขังค่ะ และจะยิ่งมีมากขึ้นเมื่อฟางข้าวถูกทิ้งไว้ในนาให้เน่าเสียหลังเกี่ยวข้าวนะคะ ซึ่งตัวเกษตรกรเองก็ยอมรับว่าพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน ด้วยการนำฟางข้าวไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น แทนที่จะเผาทำลายเหมือนแต่ก่อนค่ะ ชาวนาคนนี้ค่ะชื่อกันนะคะ เป็นหนึ่งในเกษตรกรปลูกข้าวรุ่นใหม่ที่ไม่เผาฟางข้าวแล้วค่ะ และเขาก็ไม่ทิ้งมันไว้ให้เน่าเสียในนาเหมือนอย่างที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ทำนะคะ เขาจะเข้าร่วมโครงการที่รณรงค์ให้เกษตรกรปลูกข้าว เอาฟางจากนาเนี่ยมาใช้ปลูกเห็ด แล้วก็ใช้ทำปุ๋ยอินทรีย์เป็นรายได้เพิ่มได้ด้วยค่ะ
Tại vì cái thứ nhất là bán gom được, có thu nhập, có tiền.
เราขายฟางได้ แล้วเราก็ปลูกเห็ด
Thứ hai
ทำเงินได้ด้วย
là trồng nấm, nấm được thu hoạch cũng có tiền.
เราจะซื้อของเสียมาจากสวนเห็ดเพื่อเปลี่ยนเป็นปุ๋ย
Thứ ba
อินทรีย์ก็ได้
bán cái phụ phẩm của nấm đó. Nhưng mà tôi theo như tôi thấy tốt hết đó, là như mình phát triển bên cái hữu cơ này nhiều
เมื่อเรา ทำปุ๋ยอินทรีย์ จากฟางข้าว มลพิษก็ ลดลง เราก็ได้ ประโยชน์จากตรงนั้น ใน อดีตเราเผาฟาง
thì cái vụ
แล้วก็ไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อะไร
ô nhiễm môi trường
มลพิษสูงมาก ครับ
mà mình được có cái lợi.
โครงการใช้ประโยชน์จากฟางข้าวเป็นโครงการที่เริ่มโดยสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ไอ อาร์ อาร์ ไอ ค่ะ ที่พยายามลดการปล่อยก๊าซมีเทนจากการปลูกข้าวสู่ชั้นบรรยากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ เวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วมปฏิญญาว่าด้วยการลดปล่อยก๊าซมีเทนระดับโลกค่ะ เพื่อลดปริมาณก๊าซมีเทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ มีประเทศเข้าร่วมแล้วกว่า หนึ่งร้อย ประเทศนะคะ รวมถึงอินโดนีเซีย บังคลาเทศ ญี่ปุ่น เม็กซิโกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามประเทศที่ผลิตข้าวมากที่สุดในโลกนะคะ ยังไม่ได้เข้าร่วม นั่นคือจีนและอินเดีย และไทยก็ไม่ได้เข้าร่วมค่ะ แต่ว่าประเทศไทยเองก็มีเป้าหมายที่จะลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ กลับมาที่โครงการจัดการฟางข้าวในเวียดนามนะคะ ที่มีการนำฟางข้าวเหล่านี้มาใช้เพาะเห็ดกลายเป็นรายได้เสริมได้อีกภายในระยะเวลาราว สอง เดือนค่ะ
Nói chung ngày xưa thì mình chưa có cơ giới hóa hiện đại hóa thì còn đốt.
ในอดีตมันไม่มี เครื่องจักรไม่มีอุปกรณ์ นะครับ
Còn hiện bây giờ
เราก็แค่เผาฟาง
theo cái kỹ thuật của cán bộ hướng dẫn tập huấn, thứ hai nữa cái cơ giới máy móc,
ตอนนี้เรา ถูกฝึกและ มีเครื่องมือแล้ว ดังนั้นเรา สามารถทำปุ๋ยอินทรีย์ และไม่ต้องเผาฟาง
mình làm cái phân hữu cơ này giờ nói cái vụ đốt.
อีกแล้ว
Đặc biệt là những năm gần đây đó là các loại máy móc phương tiện hỗ trợ
ปี หลังๆมานี้ มีเครื่อง มือดีขึ้น
vụ tốt hơn,
และอุปกรณ์ อย่างเครื่องม้วนฟาง
máy cuốn rơm, rồi máy gieo sạ
ดังนั้นการเผาฟางที่นาลดลงไปมากครับ
cái việc đốt rơm đã giảm
แม้ว่าจะยังไม่มีสถิติให้เห็นนะครับ
đã giảm
เกษตรกรเริ่มเก็บฟางออกจาก
Thì địa phương chính xác là
นาข้าวเพื่อไปใช้อย่างอื่น
tranh thế nhưng là giảm khá nhiều.
อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลธนาคารโลกระบุว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟางข้าวในลุ่มน้ำโขงยังคงถูกเผาทิ้งหลังฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ
So rice, um, which sets them apart from other crops, has a standing water layer in the field, which means there's no
สิ่งที่ทำให้ข้าวแตก ต่างจากพืชชนิดอื่น คือมีน้ำนิ่งอยู่ใน นา นั่น หมายถึงไม่มีการแลกเปลี่ยนอากาศระหว่างดินและบรรยากาศ
exchange of air between the soil and the atmosphere.
จึงทำให้ คุณมีสภาพดินที่ไม่ใช้ออกซิเจน
So that means
และ หมายความว่ามีแบคทีเรียในดินหลากหลายชนิดมากกว่าที่คุณพบในข้าว
you have in the soil anaerobic conditions.
สาลีหรือ
And that means there are different bacteria active in the soil than you would find in wheat or maize.
ข้าวโพด โดยแบคทีเรียเหล่านี้ใช้ในการ ย่อยสลาย กินสารอินทรีย์และ ผลิตก๊าซมีเทน
นอกเหนือจากโครงการจัดการฟางข้าวแล้วนะคะ สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติยังมีโครงการอื่นๆที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนด้วยค่ะ อย่างเช่น Alternate Wetting and Drying หรือ เอ ดับเบิลยู ดี นะคะ ก็คือการจัดการน้ำในนาข้าว ด้วยวิธีเปียกสลับแห้ง เพื่อลดแบคทีเรียที่ผลิตมีเทนค่ะ เรียกได้ว่าจะทำด้วยวิธีไหนนะคะ จะเล็กน้อยจะใหญ่แค่ไหนก็มีผลกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศทั้งหมดนะคะ สถาบันวิจัยต่างๆก็เลยกำลังพยายามคิดค้นวิธีเพิ่มนะคะ ว่าจะทำอย่างไรให้เรายังปลูกข้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืนและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ